ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้สิพาไปจ่ายตลาดนะครับ ไปซื้อของด้วยเงิน สิบยูโรครับ ไปเบิ่งว่าเราสิได้อิหยังแหน่เนาะครับเนาะมื้อนี้ ซื้อของสิบยูโรสิได้อิหยังแหน่เดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวย่างไป จักประมาณ สองนาทีครับ นะครับ ว่าเราสิได้แนวอยู่แนวกินอิหยังแหน่เนาะครับเนาะ ไปกันเลย ครับผมก็ซื้อมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับไปซื้อของมาแล้ว มีอิหยังแหน่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งกันครับ เบิดบ่พอสิบ ยูโรนะครับ ครับได้ไข่นะครับเนาะ ได้ไข่แผงหนึ่งจักบาทครับ ไข่แผงหนึ่ง ไข่แผงหนึ่ง สามบาทหกสิบเก้านะครับตีไปสี่บาทนะครับเนาะ ไข่แผงหนึ่งสามบาท ตีไปสี่บาทเนาะห้าบาทอันนี้ข้าวถุงละบาทห้าบาท หกบาท หกบาทแล้วนะครับเนาะ หกบาท ปลากระป๋อง บาทจักบาทบาทสิบนะครับ เจ็ดบาท เจ็ดบาทแล้วนะครับเนาะ เจ็ดบาทบัดนี้ก็มีอิหยังอีกครับโอ้ บักนาวนะครับ บักนาว โลสี่บาทอันนี้ห้าสิบหกเซนต์นะครับ เจ็ดบาท ห้าสิบหก เจ็ดบาทห้าสิบหกแล้วก็มีอิหยังอีก บักแอปเปิลนะครับ นี่ครับบักแอปเปิล บักแอปเปิลนี่มันอยู่ที่ อยู่ที่จักบาท บักแอปเปิล โลบาทหกสิบเก้านะครับ แปดสิบหกเซนต์หมดแปดบาทกว่าๆนะครับแปดบาทยี่สิบเก้าทั้งหมดนะครับ ก็ หมดแปดบาทกว่านะครับ นี่ครับ ได้ ได้บักนาวสองหน่วยนะครับปลากระป๋อง นะครับได้ข้าว ได้ไข่ ได้บักแอปเปิลนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอย่างนะครับหมดไป แปดบาทยี่สิบเก้าแปดบาทสามสิบเซนต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวรอบหน้าเราจั่ง ไปซื้อกันใหม่นะครับเนาะรอบนี้ลงทุนไปแปดบาทนะครับตอนแรกว่าสิบบาทนะครับแต่บ่ฮอดนะครับ หมดไปแค่แปดบาทเนาะครับเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ซื้ออิหยัง เป็นหมูเป็นไก่บ่ได้ทันได้ซื้อเที่ยนะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับเนาะ